สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นกุ้งสุกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องอันนี้บ่าวต้อมปั่นเองครับผักกับผักแกมเป็นหลายอย่างเลยครับเอ้าบ่หลายอย่างครับพี่น้องอย่าถึงเดียวครับมาแซ่บบ่าวต้อมครับมาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวกัมพูชาเวียดนามถ้าไกลถ้าไกลมาแซ่บบ่าวต้อมครับ ป้าดที่เด็ดพี่น้อง กุ้งสุกพี่น้องอุ้ย มื้อนี้ลวกเอาครับมื้อนี้ โอ้สามตัวเลยครับพี่น้อง อืม อืมสดขนาดเนาะ อืม อืม สองตัวก็เต็มซอนนะพี่น้องโอ้ ปาดที่โต อืม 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 ขนาดเห็ดหอมพี่น้อง อืม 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 ป๊าดพี่น้องสี่ตัว ป๊าดพี่น้อง สี่ตัวพอดีครับ แซ่บคักขนาดพี่น้องเมนูนี้ กุ้งสุกจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แกมกับผักสดๆ อุ้ย เข้ากันคักขนาดพี่น้อง ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมูมมามจั่งใดกราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ